น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน
Facebook
Facebook นะครับบน Android ร่วมกับตัวอ่านหน้าจอ ผมใช้ Talkback เวอร์ชัน 16.2 อยู่นะครับ เมื่อเช้าได้อ่านใน Facebook จากคุณถามวัฒน์นะครับ ขอบคุณข้อมูลมากๆเลย ที่บอกว่าตอนนี้อัปเดตแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวแต่ก่อนหน้านั้นขออนุญาตนะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอด เพื่อความเป็นส่วนตัวขออนุญาตปึ๊บ
เมนู Talkback อธิบาย อ่านจากคัดลอกการค้นหาซ่อนหน้าจอ
ซ่อนหน้าจอนิดหนึ่งนะครับผม
Pixel Launcher
แล้วก็ผมจะลองเข้าไปที่
ซีนดี้ Facebook
Facebook นะครับ ถ้าเจอโพสต์ของใครขออนุญาตนำมาเป็นวิทยาทานในการทำสื่อการเรียนการสอนนะครับเข้าไปที่ Facebook กันครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง
Facebook โลโก้ Facebook ปิดอยู่
แล้ว คุณถามวัฒน์บอกว่าในฟีดตอนนี้ในหน้าหลักเนี่ย เราอ่านโพสต์ที่เพื่อนๆ โพสต์คุณกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย อ่านได้คล้ายๆบนระบบปฏิบัติการ iOS แล้ว ก็เดี๋ยวลองดูกันครับ
โดยสารเปิดสตอรี่ของโดยสารสตอรี่ที่ยังไม่เห็น 41 นาทีที่แล้วแชร์กับสาธารณะ iPhone 18 Pro และ iPhone 4 เตรียมประเดิมใช้จอ LTPO บวกจาก3ดูเพิ่มเติม
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วถ้าเราปัดขวาไปเมื่อก่อนก็จะมีการดำเนินการกับโพสต์ก่อนหน้าใช่ไหมครับ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
บีทีเบระเทแบไตเปิดสตอรี่ของบี
เนี่ยครับ
ชอบกินชาบชิน รูปโปรไฟล์ของชอบกินชาบชิน เมื่อวานนี้เวลา 15:08 น.แชร์กับสาธารณะทินบักปีมามงคล จากคริสปี้ครีมมาให้
ถ้าเราปัดขวาอีก
คำขอเป็นเพื่อน
ก็สามารถที่เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ล่างๆเนาะ
น้องปุ๋ย แม่น้องเติ้ล
อันนี้น้องกุยแม่น้องอันนี้น่าจะเป็นคนที่ขอ ให้เราเพิ่มเป็นเพื่อนได้เนาะ
สปิน9ติดตาม รูปโปรไฟล์ของสปิน9จอ เวลา 14:02 น.แชร์กับสาธารณะวันที่ 20 มกราคม เทสระบบเตือนภัยผ่านเซลโบรดคาสดูเพิ่มเติม
เนี่ยถ้าเราปัดขวาปุ๊บ
เต็กทนวัฒน์ชธนโชตรูปโปรไฟล์ของเต็กทนวัฒน์ชธนโชต1
นี่พี่เต็กนะครับขออภัย
ชั่วโมงที่แล้วแชร์กับเพื่อนของเต็กทนวัฒน์เปิดทริคนอนโรงแรมคนเดียวให้ปลอดภัย 6 วิธีป้องกันตัวที่
อ๋อเนี่ยครับช่วงนี้ก็มีข่าวพี่เต็กก็แชร์ข่าวเรื่องพวกนี้มาก็น่าสนใจเนาะเพราะว่า เกี่ยวกับเรื่องโรงแรมตอนนี้มีประเด็นในสังคมเยอะเนี่ยเราปัดขวาปัดขวาได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโฮมออกมาก่อน
Pixel Launcher
มันทำให้เราสามารถอ่านโพสต์ไปต่อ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 ไม่ต้องมานั่งปัดหลายๆทีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแสดงหน้าจอกลับมาก่อน
เมนู อธิบาย อ่านจากคัดลอก การค้น แสดงหน้าจอ Pixel Launcher
ตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ อยากที่จะอัปเดตบางคนยังอัปเดตไม่เป็นเดี๋ยวพามาอัปเดตแอป Facebook วันนี้ก็ 21 มกราคม 2569 อัปเดตแล้วดีขึ้นนะครับขอบคุณคุณถามวัฒน์ด้วยที่แจ้งข้อมูลมาผมก็เลยเข้าไปอัปเดตวิธีการอัปเดตนะครับเอาวิธีการทางที่เป็นทางปกติก่อนหาไอคอน Play Store ให้เจอครับผม
ค้นหา Play Store
เจอ Play Store แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับผม
Play Store หน้าแรก
พอเข้ามาแล้ว1นิ้วปัดขวา
ลงชื่อเข้าใช้ในชื่อ นายหมอคอม สิทธิโชค
เนี่ยจะเจอลงชื่อเข้าใช้ด้วยชื่อบัญชีของคุณแต่ถ้าคุณเลยไปลองปัดซ้ายย้อนกลับมานะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้วยตรงนี้ครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
บัญชีและการตั้งค่ากล่องโต้ตอบ
แล้วคราวนี้ครับ1นิ้วปัดขวามา
ลงชื่อเข้าใช้ในชื่อมอริคาม
1นิ้วปัดขวามา
1414 เปลี่ยนรูปโปรไฟล์
ปัดขวามาอีก
สวัสดีคุณนายหมอกจัดการบัญชี
1นิ้วปัดขวามาอีก
Google ปุ่ม
ยังไม่ใช่ครับปัดขวามาอีก
เปลี่ยนบัญชีขยายรับเพิ่มเติมจาก Google Play จัดการแอปและอุปกรณ์
ปัดขวามาอีก ขวา อีก นี่นะครับหาเมนูนี้ครับจัดการแอปและอุปกรณ์ครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
Play Store
แล้วคราวนี้เราก็ปัดขวาไปที่
จัดการแอปเลือกแล้ว จัดการแท็บจุดไม่พบแอปที่มีอัปเดตพร้อมใช้งาน
ปัดขวาไปเรื่อยๆ
อัปเดตรอดำเนินการหนึ่งรายการ
ถ้าคุณอยากจะอัปเดตเฉพาะแอปนะครับก็ปัดไปที่ Facebook แล้วปัดไปที่คำว่าอัปเดตแต่ถ้าใครคิดว่าแอปอยากจะอัปเดตทั้งหมดอยู่แล้วก็ปัดขวามาถึง1ที
อัปเดตทั้งหมดปุ่ม
อัปเดตทั้งหมดนะครับอย่างผมมีตัวเดียวผมก็1นิ้วแตะ2ครั้งอัปเดตทั้งหมดไปเลยเนี่ยครับเขาก็ปัดซ้ายแล้วปัดขวา
กำลัง ดูรายละเอียดกำลังอัปเดตแอปอยู่ระหว่างอัปเดตหนึ่งรายการ
เนี่ยครับ เนี่ยแหละครับหรือถ้าใครใช้ทางลัดได้นะครับเดี๋ยวผม home ออกมานะครับ
Pixel Launcher
home ออกมาคุณอยู่ที่ไอคอน
ดาร่า Play Store
Play Store อยู่ที่ไอคอน Play Store แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2แช่บนหน้าจอตึ๊ดตึ๊ดแช่
ทางละ
ก็จะมีทางลัดแบบนี้ขึ้นมาเมนูตามบริบทขึ้นมานะครับแล้วก็ปัดขวามา
วิเจ็ต
เนี่ยปัดขวามา
แอปของฉัน
เจอคำว่าแอปของฉันหรือแอปพลิเคชันของฉันก็1นิ้วแตะ2ครั้งเขาก็จะพาเข้ามา
Pixel Launcher Play Store
ที่เดียวกันกับที่เราพามาทางตรงนะครับก็ปัดขวามาที่อัปเดตทั้งหมดได้เลยหรืออัปเดตเฉพาะแอป Facebook ก็ได้ ก็อย่าลืมไปอัปเดตแอป Facebook ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับวันนี้21มกราคมก็ถือว่าแอปดีแล้วคราวนี้อยากที่จะถูกใจอยากที่อะไร เราก็1นิ้วแตะ2ครั้งค้างไว้เขาก็จะมีเมนูขึ้นมาให้ถูกใจให้แชร์หรืออยากจะเข้าไปอ่านตามปกติก็กดเข้าไปเพื่ออ่านแบบเต็มกดถูกใจแชร์ใครอ่านแสดงความคิดเห็นอะไรบ้างก็ทำตามเหมือนเดิมได้เลยนะครับเป็นความรู้ที่นำมาฝากกันกับเช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้อากาศ ฝนตกนิดหน่อยนะในกรุงเทพมหานครก็รักษาสุขภาพด้วย ก็แดดมันร้อน อุ้ย คนไม่ใช่หุ่นยนต์ช่วงนี้คนเขาฮิตกันนะโอเคครับสวัสดีครับ